สวัสดีค่ะทุกคน เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเกมแนวกาชากันบ้างคะ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะเอาเกมมือถือแนวกาชาหรือว่าสุ่มกาชา ที่น่าเล่นที่สุดในปี 2024 มาฝากกันนั่นเอง เอาละก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมเนื้อหาในคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันเลย Let's go เปิดมากับตัวเกมแรกนะคะ ก็น่าเล่นกันเลยชื่อว่า Journey Renewed เป็นเกม RPG นะคะที่อิงมาจากวรรณกรรมไซอิลส์นะ แถมที่สำคัญตัวเกมก็ยัง support ภาษาไทยให้ได้อินฟินๆไปกับเนื้อเรื่องกันอีกด้วย ตัวเกมนะคะจะมาพร้อมด้วยเอฟเฟกต์ skill ที่โคตรเป็นเอกลักษณ์ลื่นไหลสวยงามแบบ 60 fps ทางด้านภาพ art ตัวละครนะคะ ก็ทำออกมาได้ดี ในส่วนของระบบกาชานะคะ ก็จะมีพวกการ์ดแฟนตาซีสไตล์ตะวันออก ที่ผสมผสานเข้ากับการ์ดตัวละครอย่างสวยงาม สามารถอัปเกรดการ์ด R นะคะ เป็นการ์ด UR ให้ผู้เล่นพัฒนาการ์ดได้อย่างอิสระ ปรับใช้การ์ดที่ยืดหยุ่นทำให้ผู้เล่นเพลิดเพลินกับความสุขได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ยังมีโหมดมากมายหลากหลายที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะคะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ ต่อมากับเกมที่2เพื่อนๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีกับเกม Snowbreak ซึ่งตัวเกมนี้นะคะเป็นเกมแนว TPS ที่มาพร้อมด้วยภาพสไตล์อนิเมะภายในเกมก็จะมาในธีมของโลกที่กำลังล่มสลาย และคนเล่นนะคะจะเป็นหนึ่งในคนที่ต้องพยายามกอบกู้โลกให้รอดพ้นจากสภาพล่มสลายให้ได้ แน่นอนนะคะว่ามาเป็นแนว TPS หรือว่าที่คนเล่นนะคะสามารถบังคับตัวละครในการยิงต่อสู้กับศัตรูรวมไปถึงใช้ skill ความสามารถต่างๆ และที่สำคัญมีหลบที่กำบังได้ด้วย ในส่วนของระบบกาชานั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตัวละครแต่ละตัวนะคะ แล้วก็พวกอาวุธต่างๆ ที่มีความแตกต่างกันมากมาย อย่างเช่นพวกปืนกลเบา ลูกซอง sniper rifle หรือว่าจะเป็นลูกโม่ ซึ่งใครที่สนใจตัวเกมนี้นั้นนะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยนะ อันดับ 3 Arknights ตัวเกมนี้เป็นเกมแนว Tower Defense ที่ในตัวเกมนะคะจะเน้นเรื่องการวางแผน ซึ่งผู้เล่นต้องกำหนดกลยุทธ์ และก็ตัวละครให้เหมาะสมกับแผนการเล่นในแต่ละด่าน ซึ่งความสนุกและก็เป้าหมายการเล่นในเกมนี้ของผู้เล่นแต่ละคนนั้นแตกต่างกันออกไป อย่างเช่นตัวเกมนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อเรื่องให้เพื่อนๆได้ติดตาม การต้องฝึกสมอง การต้องเอาชนะ สะสมตัวละครและก็อื่นมากมาย และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะสำหรับเกมแนวนี้ก็คือการหาตัวละครในเกมนี้นะคะสามารถทำได้หลายวิธีนะ ซึ่งระบบหลักๆนะคะ คงหนีไม่พ้นเรื่องกาชาปอง ที่เพื่อนๆสามารถใช้แต้มจากการเติมเงิน หรือว่าหาจากระบบต่างๆ มาวัดดวงได้ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกกาชาลดเกรดนะคะ ที่ให้ผู้เล่นได้ไปหาตัวใช้งานจากระบบต่างๆ มาลุ้นตัวละครแบบกำหนดเงื่อนไขได้ หากใครกำลังมองหาเกมแนวกาชาอยู่นั้นแอดมินคิดว่าตัวเกมนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะ 4 Epic Seven เป็นเกมแนว RPG ที่ส่งตรงมาจากประเทศเกาหลี ระบบการต่อสู้ภายในเกมนี้นะคะ จะเป็นกึ่ง Turn-based RPG ที่มีรอบการโจมตีของตัวฮีโร่อยู่ ซึ่งเหล่าฮีโร่นะคะก็จะแบ่งออกเป็นหมวดหมู่และก็ธาตุรวมไปถึงค่าสถานะที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งการต่อสู้นะคะก็จะมีในส่วนของค่าความเร็ว และก็ท่าที่ชนะทางหรือว่าแพ้ทางเข้ามาทำให้ผู้เล่นต้องจัดทีมในการต่อสู้ให้ดีๆ ตัวฮีโร่นั้นก็จะมีตั้งแต่ 2 ดาว ไปจนถึง 5 ดาว และสามารถอัปเกรดสูงสุดได้ 6 ดาวค่ะ และไม่เพียงแค่เรื่องของระบบกาชาเท่านั้นบอกเลยว่าเนื้อเรื่องก็เข้มข้นเช่นเดียวกัน ใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะคะ อันดับ 5 Cookie Run Kingdoms ก็เกมนี้นะคะจะเป็นเกมภาคใหม่ของ Cookie Run ที่เราผองเพื่อนนะคะคุกกี้น่ารัก ต้องมาช่วยเหลือโลกจากการลุกรานของเหล่าปีศาจเค้กโดยการล้างเมืองและก็เก็บเกี่ยวทรัพยากร และต่อสู้กับพวกมัน gameplay หลักๆของตัวเกมนี้นะคะ จะมีอยู่ 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือการสร้างเมือง ส่วนที่ 2 จะเป็นการต่อสู้ ในการสร้างเมืองนั้นนะคะ เราต้องสร้างแหล่งเก็บเกี่ยวทรัพยากรต่างๆ เพื่อใช้ในการอัปเกรดส่วนต่างๆของเมือง ในการต่อสู้นั้นเราต้องจัดทีมเหล่าคุกกี้ โดยใส่ของสวมใส่หรือว่าอัปเกรดให้คุกกี้แข็งแกร่งขึ้น ก่อนที่จะออกรบ ซึ่งการต่อสู้ก็แสนง่ายดาย เพราะว่าตัวเกมนี้นะคะมาพร้อมด้วยระบบ auto แน่นอนว่าในส่วนของระบบกาชานะคะ ก็จะเป็นการสุ่มตัวละครที่หายาก หรือจะเป็น skill เฉพาะตัวที่หาได้ยากเช่นเดียวกัน เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหรือว่าชอบเกมเป็น Cookie Run นะคะ ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลย เกมที่ 6 กับเกม Limbus Company เป็นเกมมือถือแนว Turn-based RPG ที่เราต้องจัดทีมเหล่าคนบาป พร้อมทั้งวางแผนการใช้ skill เพื่อกำจัดศัตรูสุดนรกให้หมด เป็นเกมที่โดดเด่นมากนะคะ ในด้านธีมภายในเกมสุด dark แล้วก็รูปแบบ gameplay ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตัวละครในเกมนี้นะคะ เราสามารถเลือกใช้คนบาปทั้ง 12 คนได้เลยตั้งแต่ต้นเกมนะ ซึ่งเริ่มก็จะเลือกใช้งานได้แค่ตัวตนร่างปกติเท่านั้น ถ้าอยากได้ใช้ตัวละครอื่นนะคะ ก็ต้องไปกดกาชามาเสริมเอา โดยตนนั้นนะคะจะมีอยู่หลายดาว และแต่ละดาวก็จะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นจะเลือกใช้ใครและตัวตนไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับแผนที่เราจะเล่นนั่นเองค่ะ หากใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้ เกมที่ 7 Blue Archive เป็นเกมมือถือแนว RPG ที่มาพร้อมด้วยกราฟิก 3 มิติอนิเมะสุดแสนน่ารัก นอกจากเรื่องราวเนื้อเรื่องราวของตัวเกมแล้วนะคะ ตัวเกมนี้ก็ยังมาพร้อมด้วยเรื่องราวอีกมากมายให้ได้ไปติดตามกันด้วย ตัว gameplay ก็เป็นแนว Tactical 3 มิติ Real Time เราจะได้จัดทีมตัวละครทั้งหมด 6 คน โดยแบ่งออกเป็นฝั่ง Striker จำนวน 4 คน แล้วก็ฝั่ง Special อีกจำนวน 2 คน ซึ่งฝั่ง Striker นะคะ หรือว่าแนวหน้าจะเป็นฝั่งที่ลงสนามและออกต่อสู้ ในขณะที่อีกฝั่ง Special นะคะ หรือว่าแนวหลังจะทำหน้าที่ support เพื่อนๆในสนามรบนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเกมแนวกาชานะคะ ที่น่าสนใจเพราะว่าตัวละครแต่ละตัวน่าเก็บมากๆ หากสนใจหรือว่ายังไม่เคยทดลองเล่นลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะคะ อันดับ 8 Goddess of Victory เป็นเกมมือถือแนว shooting นะคะที่มาพร้อมด้วยธีมล้ำอนาคต ซึ่งการเล่นก็จะเป็นแบบแนวตั้งที่สามารถเล่นได้ด้วยมือข้างเดียว ตัวละครจะมีสายการเล่นแบ่งออกเป็นประเภทของอาวุธ ทั้ง sniper rifle ปืนไรเฟิล ปืนกลเบา ปืนลูกซอง รวมไปถึงปืนยิงระเบิด อาวุธแต่ละประเภทนั้นนะคะ จะเหมาะกับการรับมือของศัตรูประเภทต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของระยะ เราเพียงแค่ต้องกดปุ่มยิงเพื่อโจมตีศัตรู โดยกระสุนก็จะมีให้ไม่จำกัด ส่วนระบบกาชาก็จะมี rate card ตัวละครแล้วก็ rate card อาวุธมาให้เพื่อนๆได้สุ่มกันด้วยนะคะ ใครที่สนใจลองดาวน์โหลดเล่นกันดูได้ เกมที่ 9 Path to Nowhere เป็นเกมแนว Strategy Tower Defense นะคะ ที่เราต้องทำการควบคุมเหล่าสาวคนบาปสุดแซ่บเข้าไปปะทะกับเหล่าศัตรูเพื่อปกป้องหัวหน้าและก็ปกป้องเมืองจากการล่มสลายลงให้ได้ แต่ละตัวละครในเกมนี้นะคะ จะมี skill ที่แตกต่างกัน แล้วก็มีรัศมีการโจมตีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เราก็ต้องทำการวางแผนเธอลงไปในตำแหน่งที่เหมาะสม เพื่อใช้งานสาวๆเหล่านี้นะคะ ให้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเอง หากสนใจตัวเกมนี้ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ อันดับที่ 10 Punishing Gray Raven เป็นเกมแอคชั่น RPG สุดมันที่เราจะได้รับบทบาทเป็นเหล่า Grey Raven ออกกำจัดศัตรูที่ถูกไวรัส Punishing ครอบงำตัวเกมนะคะก็ชูในจุดเด่นของเรื่องระบบการเล่นสุดมัน ซึ่งมาพร้อมด้วยภาพกราฟิกสุดอลังการ เริ่มแรกนะคะ เราต้องจัดทีมให้เรียบร้อยก่อนนะ จากนั้นจึงลงไปตะลุย dungeon เพื่อกำจัดศัตรูและทำภารกิจให้สำเร็จ เพื่อกอบกู้โลกจากเหล่าไวรัส จุดขายของเกมนี้นะคะก็คือจะเป็นตัว skill ใช้การเล่นแบบ3 แมตช์เข้ามาผสมผสานกัน โดย skill จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นตาม orb ของ skill ที่เรียงได้ ก็จะใช้เดี่ยวๆไปเลยนะคะ หรือว่าจะรอเรียงก็ได้ตามสถานการณ์นะ นอกจากนี้เรายังสามารถหาอาวุธและก็ Grey Raven ใหม่ได้จากการสุ่มกาชา ซึ่งกาชาทั้งสองนะคะ จะใช้สกุลเงินคนละหน่วยกันนะ อย่าลืมบริหารเงินให้ดีก่อนกดด้วย แต่ถ้าหากว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่นะคะ ตอนนี้เกมก็มีการแจก Grey Raven 6 ดาวให้เราได้เลือกไปเล่นกันฟรีๆกันอีกด้วยนะ ใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้วก็รีบดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเกมมือถือกาชา หรือว่าสุ่มกาชาที่น่าเล่นที่สุดในปี 2024 นี้ ซึ่งใครสนใจตัวเกมไหนก็สามารถดาวน์โหลดเกมนั้นไปเล่นกันได้เลยนะคะ หากตัวเกมไหนพูดข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับในวันนี้นะคะแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ